หมดบัตรแมวปนเอ้ยเขาบายปรึบัตรนี่ บ้านนุเวง เอาชัยมาทองดาบาท ประทังชีวิตตัวสั้น <laughs> นี่มาทองดาบาทนี่มันนี่ นโมฮูบ อยู่บ้านฮุบน้องแมวปนเอ้ยนุ่มเวง นุ่มเวงกระจอบทอง นี่ ดีเต้นี่ราคาเต้มาปีจานมือเป็นไง <laughs> ดาบาท นี่ วันนี้กินขนมจีนครับถุงละ10 บาทครับแมวโอนวันนี้ กินง่ายๆสไตล์นายโอนครับ เทใส่จานเทใส่จาน นะครับขนมจีนมันต้องคู่กับข้าวอันนี้ข้าวอะไรเป็นข้าวมันไก่ครับเทลงไปเลยเอา กินง่ายๆไปเลยเนาะ นี่ครับแมวโอน มาเด้อ ผักกรอบๆ ข้าวมันไก่กินกับขนมจีน ลองดูครับ
พวกคุณครูบานบายปิดหรือเปล่า
ข้าวท่าแมวบอกว่า ข้าวมันไก่ก็ทำมาจากไก่ก๋วยเตี๋ยวเอ้ย
เรารักสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมยังน่าดู
เราผมกอทำไม
นี่สบายเลย
โอ้ย
รับโมกลานี่
มันเป็นไงเสา
เยอะ
เหาะกันแน่ เจ็บกาเลย
เสื้อกาวไว้ยังไง
บารถเหรอ
บารถ โอเคโอเค เดินทางปลอดภัย ข้าจะนั่งรับมนุษย์ดาวปีใหม่เลย
ปีใหม่ไม่ได้บ้านรับเลย จะมือกาเลยเรา
ง่าย
น้ำแข็งด้วย
ข้าวมันไก่หน่อย ยามันจีนนี่ก็คือเหลือเมื่อนหน่อยบัตร
อ้าว
มันก็เลยเข้ากันดี
ขับรถเนาะ
แม่
ว่ารถเยอะแกงมันลำโลก กลับไปก็เชียงใหม่เนี่ย
นี่โอ้ไปเที่ยวที่นี่เนาะ ดีแท้เป็นคนขับรถอีก
โอ้ดีเว้ย ได้ไปเลยไม่ได้แวะเที่ยวเนาะ
เอ้าก็ได้ไปไงได้เห็นเนาะ ได้ผ่านได้เห็น นี่ยังไงก็ได้ลงบ้างแหละ
โอ้ได้ลงที่ตรงโรงงานแล้วก็กลับคืน
ขับอย่างเดียวนี้มีลงเลยเหรอ ยิ่งมีแม่เหรอ
แวะไม่ได้
เขาตามไปดูไง
ไม่มันทำเวลา
เผื่อเวลาเราเสียเนาะ เอาไปกับจริงเหรอ
แยกเราจัดแล้ว
บ้าน ยุ่มน้อง กิน ข้าวมันไก่กับขนมจีนเนี่ยเข้ากันดีมาก เป็นอะไรที่สุดยอด
เออนาเมีย แล้วก็เอาที่นอนต้นข้าวมาให้ด้วย ที่นอนน่ะหลายคนเลย คนที่ไม่ไปไปเอาได้เลยจ้ะ ก็นานไปเอาได้จ้ะ เดี๋ยวหนูก็ไปแล้วนี่ เออต่อไปตอนไหนก็ได้ ก่อน4 โมงเย็น หลายคนบอกว่าจะลงลายอยู่เพราะว่าเรียนจะรอนไงนะ อยู่บโบ แดนสมอเดียว <laughs> นั่นล่ะ นอนต้นข้าวนะ เย้ สมอเจ็บเนี่ยเลือดคลังไป กรุนห้ามต้องห้องนะ ห้องเนียง ไม่แต่ประดาทรายสมอพิมพ์
อร่อยจริงครับผม นะฮะ ข้างหน้าตัว เจ้าอ่ะ ดีใจด้วยครับผม
โอ้ อันชาเมียนหมอจองได้บ่เว้ยเรียนเอ้ย
สนองสนองสนอง
ไอ้ที่ตัดทางอันเยอะอย่างนาตี
สนอง
อร่อยมาก